สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่แหละคือสิ่งที่เราภูมิใจ ที่เราดูแลกันมาตลอดนี่เห็นบ่นี่ต้นไม้ของเราก็ ออก ใบ แตกใบไม้แล้วนี่เพื่อนได้น้ำได้ปุ๋ย นี่ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นสตอของพี่เพชรที่พี่เพชรลองปลูกดู เอาสตอมาปลูกว่าถ้าได้กินก็กินถ้าไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรปลูกเพื่อให้รู้ว่าต้นสตอเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ ส่วนด้านนี้ก็เป็น ดอกไม้ต่างๆที่เราดูแลกันนี่ ตอนนี้ก็นี่ตรงนี้มุมเป็ดก็โอเค นี่ต้นนี้ก็ เขียว เป็นกุ้มแบบโอ้โหสวยงามมากนี่ขอบอก บอกตรงเลยง่ายมีหลีนี่ ส่วนด้านนู้นก็นู่น นี่ต้นนี้ก็ อยู่หน้าห้องน้ำเราเป็นต้นทองกวาวหรือดอกจานบ้านเรานั่นเองเด้อนี่เห็นไหมเนี่ย แตกใบแตกยอดอ่อนเขียวมองแล้วโอ้โหร่มมองมาจากด้านหน้าก็ร่มรื่นมาก นี่ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สวนหย่อม ที่เราดูแลกันมาลงมือปลูกจัดมาตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำร้านกันนี่สวนหย่อม มุมต่างๆก็มีความสวยงาม ต้นไม้ก็เริ่มติดแล้วก็ลงตัวนี่ ส่วนตรงนี้ก็นี่ เป็นสวนหย่อมอีกสวนหนึ่งนี่ ก็สวยงามนี่เห็นไหมนี่ ร่มรื่นนี่ อันนี้คือต้นดอกแค แคป่าเด้อนี่เป็นต้นไม้สองต้นสองต้นแรกที่เข้ามาที่ร้านอีเป็ดของเรานั่นเองเป็นดอกแคดอกแค เพราะว่าเราก็เอามาปลูกไว้เผื่อเพื่อนมีดอกเราจะได้เก็บทาน เก็บไปลวกกินกับแจ่ว นี่ และที่สำคัญคือ ตรงนั้นคือต้นหมากลิ้นฟ้า หรือเพกาของเรานั่นเองพี่เพชรปลูกไว้นางก็ติดแล้วนี่เห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็โอเคสวนหย่อมของเราก็สวยงาม นี่มีดอกไม้ เบญจมาศ มีกุหลาบ ทุกต้นก็กำลัง ออกดอก เบ่งบานเต็มที่ได้น้ำได้ปุ๋ยนี่แม่สวยคอยดูแลตลอดนี่ ส่วนต้นนี้ก็ ติด เบิ้งใบเพิ่นดูพนะ ใบใบใหญ่มากนี่ต้นทองกวาวหรือต้นดอกจานนี่ตรงนี้ตรงซุ้ม หน้า <coughs> ลานจอดของเราก็กลายเป็น ร่มรื่นไปเลยนี่เห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็ร่มรื่นสบาย เขาบอกนี่เห็นไหม สุดยอด ต้นไม้เราเราดูแลกัน นี่ ส่วนมุมนี้ก็ คุณนายตื่นสายมีดาวเรืองเบญจมาศกำลังแทงช่อต้นอ่อนขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยรวมทั้งที่เราปลูกไว้ นี่ ส่วนด้านนี้ก็ นางอาจจะ ช็อกนิดหน่อยอาจจะต้นแห้งนิดนึงเพราะว่า นาง อยู่ในดิน ข้างล่างอาจจะเป็นหินก็ได้ นี่ ตรงนี้ก็นี่ เห็นไหมแนว ต้นทองอุไรของเราก็เริ่มเป็นแนวรั้วให้เห็นแล้วเด้อ นี่เพราะว่าตอนที่เรามาใหม่ๆต้นนางจะเล็กนิดเดียวล่อแร่ล่อแร่ เหมือนจะ รอดหรือไม่รอดนี่ ตอนนี้นางแต่ละต้นก็ ขึ้นมา แตกพุ่มแตกใบตรงนี่ลานจอดของร้าน อีเป็ดของเรานั่นเองเด้อนี่ ตอนนี้ก็ลมพัด วีวีอากาศกำลังดีนี่เดิน จอดรถปุ๊บเดินเข้ามาก็จะเห็น นี่ประมาณนี้ สำหรับท่านไหนก็ อยากนั่งพักในซุ้มก็โอเคซุ้มร่มเย็นมีลม อากาศสบายนี่ เดินมานั่งชิวๆ ตรงสวนหย่อม นี่ตรงนี้ก็ อยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็โอเคมีทั้งหญิงทั้งชายบริการเอาไว้บริการนี่ตรงนี้ก็จะเป็น สวนของเราอีกสวนหนึ่งนั่นเองนี่ตรงนี้ก็จะ วันนี้อากาศดีมีลม นี่เห็นปะ ฝั่งนี้ก็ มองไปก็จะเป็นท้องนา เขียว มองออกไปด้าน หน้าลานจอดก็จะเป็นท้องนาเขียว ซ้ายขวาหน้าหลังจะเป็นท้องนาหมดเลยนี่ เห็นบ่ปุ่นนะนี่ก็จะเป็นซุ้ม ทางเข้าร้าน อีเป็ดของเราส่วนด้านนี้ก็มองมาจาก ซุ้มของเราก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ท้องนาเช่นเดียวกันนี่ อันนี้คือต้นไม้ที่เราปลูก ดูแลรักษากันคอยประคบประหงมกันแต่ละต้นก็ ผลิดอกออกใบ ได้น้ำได้ปุ๋ย โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆแล้วเด้อตามดูคลิปเด้อไปแล้วบ๊ายบาย